อันไหนกำลังตัดเล็บแม้ชวนน้อยเด้อชวนน้อยยังตัดเล็บเองบ่เป็นเธอหน่อยโพดอืมโพดโพดตีนแตกเด้อทุกคนขอสัมภาษณ์มาสัมภาษณ์ว่าโพดตีนแตกอืมเป็นยังโปรตีนจึงแตกอินทับอินทับคิดใหญ่ใหญ่กงหัวซี่หัวคิดดื้อปะ เพราะว่าจะยกออกไปใส่ล้อมันบ่ออยู่ถึงเลยอยู่ถึงมีมีบอลวางให้มันมันกระบอกคอนตอนตอนยกมันคอนซื้ออืได้ห้องให้ปะให้เป็นยังจึงให้หนังล็อกเลยหนังรกละมื้อนี้บ่อคืนมื่อวานเอานะบ่ได้เอาตีนจุ่มน้ำเนาะมื้อนี้เอาซือคลินิกเลยเอาตีนจุ่มน้ำเบิ่เบิ่ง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 มันเบิ่งบนนิ้วโป้งดูไม่โอตีนหลอก อ่ะย uh. ังติดน so well ันไม่อ uh> ืมอ kind of ่ะตัดเล็บเตะตัดเล็บเตาเตันยุ่งปุ้ยตัดแล้วเนาะยุ่งปุ้ยยุ่งปุ้ยมาอาย่จากปีเนี่ยอืมว่าเม่เด้อเจ็ดปีอืมเจ็ดปีก็มาบวชแล้วว่ะ เป็นย <54. S 1> ังเป็นยังเชงมาบวชเปยเป็นยังเชิงมาบวชพ่อแห้งๆนะเงี้เอาบุญไปให้พ่อแม่หักพ่อแม่แห้งบ่ะเป็นยังจึงหักเพิ่นเอาเป็นเกิดเฮาเพิ่นเกิดเฮามาเออเพิ่นให้เฮาเกิดมาตีเพิ่นให้เฮาเกิดมาป่ะเฮาเกิดมาป้าถนายได้บุตรเออป้าถนายได้บุตรเอาลองฟังดู

กินขนมมััยติดอาบ้าพี่สร้างกิษเดี๋ยวทักทายเด้ยไ้ทักทายอัพต้นยันยมเด้ยวไออาบ้าพา่สร้งกิษอะ่ะ Hello what is your name Oh no ตรงมั้ My name is สต t าอาญามาเกงองปเออสตเนี่ยมาเมีมองแปดโอื่อในคัดแท้ My foot is broken. It's broken. Yeah. Hmm.